วิธีตัดสาย Leborn Belt ดึงส่วนหัวเข็มขัดกับหัวล็อกสายให้แยกออกจากกันเล็กน้อยในลักษณะนี้เพื่อให้สามารถหมุนในส่วนหัวล็อกสายให้ตั้งฉาก เก้าสิบ องศากับตัวหัวเข็มขัดตามภาพ ใช้นิ้วหรือไขควงปากแบนเพื่อเปิดตัวล็อกสายออก เท่านี้เราก็สามารถดึงสายออกจากหัวเข็มขัดเพื่อมาตัดได้แล้ว หลังจากนั้นให้ตัดสายตามที่เราต้องการให้พอดีกับเอว และติดตั้งสายเข้ากับหัวล็อกอีกครั้ง ก่อนใส่สายเข้ากับตัวล็อกให้หมุนหัวล็อกสายทำมุม เก้าสิบ องศากับตัวหัวเข็มขัดเหมือนเดิม หากไม่หมุนมาในลักษณะนี้จะไม่สามารถล็อกสายได้นะครับ หลังจากนั้นให้เราเอาปลายสายที่ตัดแล้วใส่เข้าไปในช่องล็อก และทำการล็อกให้แน่น และหมุนหัวล็อกสายกลับคืนตามเดิม เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ Leborn Belt